สวัสดีครับ ท่านผู้เข้าฝึกอบรมคอร์สออนไลน์ทุกท่าน หัวข้อนี้ก็จะมาคุยกันต่อในสไลด์ชุดที่ 3 ของการดูแลลูกค้า สไลด์ชุดนี้เนี่ยมันก็จะมีแค่1หัวข้อที่ผมจะพูดต่อไป ส่วนอีก 2 หัวข้อผมก็จะ blank ไว้เผื่อว่าท่านจะมีความคิดของท่านขึ้นมาเพิ่มเติมของท่านเองนะครับ หลังจากที่ท่านได้ผ่านดูสไลด์ชุดนี้แล้ว มันมีสิ่งใหม่ๆนะครับบอกลูกค้า นั่นคือการทำให้ลูกค้าไม่ลืมเราเหมือนกัน หมายความว่าลูกค้าจะซื้อเราหรือไม่ก็ตามเนี่ยถ้าเรามีข้อมูลใหม่ๆ อย่างเช่นสินค้าของเราเนี่ยมีนวัตกรรมใหม่ๆ มีฟีเจอร์ใหม่ๆ หรือมีการปรับปรุงอะไรใหม่ๆขึ้นมาในสินค้าของเราก็ตามเนี่ย เรามีหน้าที่นะครับนักขายที่จะต้องส่งข้อมูลพวกนี้ไปให้ลูกค้า เพื่อให้ลูกค้ารับทราบว่าสินค้าของเรามีการพัฒนาของเรามีการพัฒนาการอย่างไรบ้าง หรือช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นอะไรบ้าง หรือช่วงนี้เรามีข้อมูลข่าวสารพิเศษอะไรที่ลูกค้าอาจจะเป็นประโยชน์ อย่าไปคิดว่าลูกค้าไม่จำเป็นต้องรู้หรือไม่อยากจะรู้นะครับ เรามีหน้าที่ส่งไปส่วนลูกค้าเนี่ยเขาก็จะมองเองว่าถ้าเป็นประโยชน์เขาก็จะเก็บไว้หรือโน้ตไว้อนาคตอาจจะกลับมาใช้สินค้าของเรา หรือถ้าเขาคิดว่าไม่เป็นประโยชน์เขาก็คงจะลบทิ้งไปเอง แต่ถ้าเราไม่ส่งให้เขาเนี่ย แล้วถ้าเกิดเขาต้องการข้อมูลนั้นพอดีในการตัดสินใจ หรือเขากำลังจะตัดสินใจอะไรบางอย่าง ซึ่งในอดีตเนี่ยสินค้าของเราอาจจะ ไม่สามารถให้บริการหรือมีคุณลักษณะหรือประโยชน์ที่เซิร์ฟหรือบริการเขาได้อย่างนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะลืมเราไปแล้วแต่ในจังหวะที่เราส่งไป แล้วมันจังหวะที่เขากำลังจะ หา solution บางอย่าง แล้วสินค้าของเรามีการปรับปรุง และมีฟีเจอร์ หรือคุณลักษณะเพิ่มเติมขึ้นมา ไปตรงกับสิ่งที่เขาต้องการ solution นั้นพอดีเนี่ยมันก็จะกลายเป็นการเหมาะเจาะและลงตัวของความต้องการและการ supply ให้ในเวลาเดียวกัน ดังนั้นเนี่ย เมื่อมีสิ่งใหม่ๆ จงบอกลูกแล้วลูกค้าที่ว่าเนี่ยผมหมายถึงรวมถึงผู้มุ่งหวังด้วยนะครับ ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นลูกค้าที่เปิด PO ซื้อของเราแล้วเท่านั้นเป็นกลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C แม้แต่ผู้มุ่งหวังที่เราติดต่อไปแล้วนานแล้ว แล้วก็ไม่มีโอกาสจะซื้อ หรือว่าดูแล้วยังไม่มีโอกาสจะซื้อตอนนั้นเนี่ยเราก็ส่งไปได้เรื่อยๆนะครับ เพราะของพวกนี้มันไม่ได้มีค่าใช้จ่ายมากมายเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยมันอาจจะต้องมีการส่งแฟกซ์อาจจะต้องมีการส่งแฟกซ์ ส่งไปรษณีย์ซึ่งสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันหมายถึงค่าใช้จ่าย แต่สมัยนี้มันเป็นอีเมลนะครับมันเป็น LINE ซึ่งพวกนี้ค่าใช้จ่ายมันก็ไม่เยอะแล้วนะครับยิ่งเป็นอีเมลนี่ยิ่งฟรีเลยนะครับ LINE อาจจะมีการค่าใช้จ่ายเยอะขึ้นสมัยนี้เพราะว่ามันมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อย ดังนั้นเนี่ยเมื่อมีสิ่งใหม่ๆ ต้องบอกลูกค้านะครับ ส่วนสำหรับท่านผู้เข้าฝึกอบรมตอนนี้ท่านคิดว่านอกเหนือจากการดูแลลูกค้าที่ผมได้พูดมาใน 3 สไลด์ประมาณ 7 หัวข้อที่ผ่านมาเนี่ยท่านคิดว่ามันมีอะไรบ้าง ที่น่าจะเป็นการดูแลลูกค้า ท่านลองคิดดูลองโน้ตดูนะครับเพราะว่าการเป็นนักขายเนี่ยมันไม่มีสูตรตายตัว มันไม่มีการจบสิ้นของความคิด ทุกอย่างมันจะต่อเนื่องต่อยอดและพัฒนาขึ้นมาใหม่ๆได้เสมอๆนะครับ ผมอาจจะคิดมาได้ 7 อย่าง บางทีท่านอาจจะคิดเพิ่มได้ 7 อย่าง ซึ่งผมเองก็อาจจะไม่เคยคิดถึง หรือมองไม่ถึงหรือไม่เคยเห็นมาก่อนเพราะประสบการณ์ในอดีตกับปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบางอย่างเทคโนโลยีหรือกระบวนการในการขายมันอาจจะมีการปรับตัวเปลี่ยนแปลงไปเยอะบางอย่างในอดีตใช้ได้ปัจจุบันอาจจะใช้ไม่ได้ถ้าหากท่านผู้เข้าฝึกอบรมคอร์สออนไลน์ท่านสามารถคิดเรื่องของการดูแลลูกค้าเพิ่มเติมอะไรได้เนี่ยจะส่งมาให้ผมเป็นความรู้เพิ่มเติมผมจะได้มาอัปเดตตัวเองแล้วเป็นความรู้เพิ่มเติมก็ยินดีนะครับเพราะว่าผมก็ต้องเรียนรู้จากท่านผู้ฝึกอบรมเหมือนกันเพราะว่าการเป็นนักขายเนี่ยไม่มีคำว่าเก่งที่สุดไม่มีคำว่าเก่งแล้วไม่มีคำว่ารู้มากแล้วมีแต่ว่ารู้สิ่งใหม่ๆเรียนรู้เพิ่มเติมตลอดฝึกฝนเพิ่มเติมตลอดเทคนิคใหม่ๆความรู้ใหม่ๆมีตลอดเวลาถ้าเราเป็นนักขายที่หยุดนิ่งกับที่ไม่หาอะไรใหม่ๆเลยเนี่ยจะยากนะครับเหมือนสมัยก่อนเนี่ยผมก็ ไม่ค่อยเล่น LINE ไม่ค่อยเล่นเฟซแต่หลังๆก็ต้องเล่นนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่ามันเป็นกติกาใหม่เป็นวิถีทางขายของออนไลน์เมื่อก่อนก็ไม่เคยคิดจะทำเดี๋ยวนี้ก็ต้องทำนะครับเพราะว่าเราต้องรู้ว่าขายของออนไลน์มันทำยังไงบ้างหรือจะขายของให้กับ Lazada Shopee เราต้องทำยังไงเราก็ต้องเรียนรู้ว่ามีเงื่อนไขอย่างไรบ้างเพราะนั่นคือขบวนการขายในแนวใหม่นะครับมันไม่ใช่เหมือน 20-30 ปีแล้วที่จะต้องแฟกซ์ส่งไปรษณีย์ไปให้ลูกค้าผ่านขึ้นมาหน่อยก็เป็นอีเมลนะครับสมัยก็เป็นอีเมลนะครับสมัยก่อนเซลล์ทำงานก็นักขายทำงานก็ยากนะต้องเข้าออฟฟิศเพื่อจะไปพิมพ์เอกสารแล้วก็แฟกซ์ให้ลูกค้าไม่งั้นทำงานไม่ได้ สมัยนี้มีมือถือมีไลน์เอกสารก็ไม่ต้องพิมพ์แล้วทุกอย่างอยู่ในคอมพิวเตอร์ส่งไลน์ส่งอีเมลได้ทันที happy มากนะครับสมัยนี้ทำงานง่ายมากนักขายสมัยนี้แต่การแข่งขันก็สูงตามไปด้วยเพราะว่าเมื่อง่ายทุกคนก็สามารถทำงานได้ทำงานที่ไหนก็ได้สมัยก่อนเป็นเซลล์เป็นนักขายเนี่ย8โมงเช้าถึง5โมงเย็นหลังจากนั้นถ้าเรากลับมาที่บ้านแล้วเราไม่มีโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์อยู่ที่นู่นหรือข้อมูลอยู่ที่บริษัทเราก็ต้องไปทำงานวันถัดไปแต่สมัยนี้24ชั่วโมงครับตื่นมาตอนไหนอยากจะทำทำได้เลยเพราะมีโน้ตบุ๊ก1เครื่องมีอินเทอร์เน็ตมี Wi-Fi ชีวิตก็เดินต่อได้แล้วเดี๋ยวนี้ก็มีโทรศัพท์มือถือด้วยไม่เหมือนสมัยก่อนมี Packlink เนาะบางทีเจ้านายโทรมาก็ต้องวิ่งหาโทรศัพท์ข้างทางตู้สาธารณะโทรเอาหรือบางครั้งเนี่ยตู้สาธารณะเสียรอคิวนานจอดรถก็ไม่ได้ก็ยุ่งยากนะครับสมัยก่อนเป็นเซลล์นี่เป็นนักขายนี่ไม่ง่ายนะบางครั้งอยู่ต่อหน้าลูกค้าก็ต้องเรียกว่าหน้าด้านขอลูกค้าใช้โทรศัพท์เพราะว่าเจ้านาย Packlink มานะ Packlink มานะสมัยเป็นเซลล์ใหม่ๆอาจจะไม่มีเงินซื้อมือถือเจ้านาย Packlink มาเราก็ต้องขอยืมโทรศัพท์ลูกค้าโทรกลับออฟฟิศไม่ทราบว่ามีอะไรด่วนหรือเปล่าลูกค้าก็ใจดีนะสมัยก่อนก็ให้เหมือนกัน3บาทเขาก็ไม่ว่าอะไรแต่สมัยนี้มีมือถือแล้วทุกอย่างสามารถตอบได้ภายในเสี้ยววินาทีนักขายปัจจุบันจึงถือว่าได้เปรียบนักขายในสมัยก่อนเยอะนะครับแต่ในขณะนี้นักขายก็จะมีมากคุณต้องฝึกฝนให้มากกว่าเดิมคุณต้องรอบรู้กว่าเดิมคุณต้องพัฒนาตัวเองให้เร็วกว่าเดิมเพราะคนอื่นเขาพัฒนาตลอดเวลานะครับสรุปแล้วสำหรับการดูแลลูกค้าในสไลด์แผ่นนี้เนี่ยผมอยากจะให้ผู้เข้าฝึกอบรมคอร์สออนไลน์เนี่ย ช่วยกรุณาลองนึกลองคิดดูนะครับแล้วก็ส่งอีเมลหรือส่งไลน์มาแชร์ให้ผมรู้ความรู้บ้างแชร์ให้ผมรู้ความรู้บ้างผมก็จะได้เรียนรู้ความคิดของท่านเพิ่มเติมนะครับแล้วก็เอามาอัปเดตในอนาคตให้รุ่นต่อๆไปได้รับข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นขอบคุณนะครับแล้วก็เจอกันในสไลด์